แกมานี่ ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ย
อุ้ยมันมืดอะทางนี้ดิ
มืดอะ มันมืดอะเอาตรงนี้ก็ได้นะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อ๋อ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเคบับกันนะ คนที่ใส่เสื้อกบคือ
ใช่
คนที่ใส่เสื้อกบคือ ชื่อว่า Airport แล้วก็คนที่ชื่อว่า คนที่กระโดดอยู่ก็ชื่อว่า มีตังเดี๋ยวจะใช้อีโมจิเป็นตัวแทนไปไปไป
เฮ้ย ใครเนี่ย ใครอะเมื่อกี้
ไปไปไปกันเดี๋ยวได้นะ มานี่ค่ะอ๋อไม่ใช่ ไปเร็วมาเร็ว ฉัน
โอ้ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่ต้องสนใจนะคะจุมุจุมุอะ
เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้นะ
เมื่อกี้เสียงคนเสียงผีหัวเราะ สวัสดีจ้าแมวเป้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค แกข้ามกวนวิชาข้ามกวนวิชา
อะไรนะ
ข้ามกวนวิชาที่ที่เขาบอกอะ ทำไมเขาต้องกวนวิชาให้ฉันด้วยวะ
คืออะไรกวนวิชา
ก็คือแบบเขามันจะมันก็เหมือนที่เขาแบบสอนให้เรารู้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรไง
ก็รู้อยู่แล้ว
ลูกค้าเชิญดิ เฮ้ยลูกค้า
ใครทำอาหารอะ
แกไง
เดี๋ยวดูก็เออไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกูไม่เราไม่ได้ดูพี่ชาวี เอางี้เดี๋ยวพี่ชาวีดูดูด้วยกันไหมล่ะ
เออเออ แต่ถ้ามันไม่มีอะไรก็ ไม่มีอะไรอะ
มายังอ่ะ
อ๋อเราต้องดูอันนี้ก่อน
คุณดูทีวีเขาให้เราดูทีว
เพื่อ
ีทำไม
ไม่เปิดอะไม่อยากเปิดเพลง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเพื่อความอารมณ์ดี
ไม่เป็นไม่เปิด นะคะฮะเขาเป็นผู้หญิงเหรอ
อุ๊ยใครอ่ะแกดูดิ
เฮ้ยเหมือนพี่ชาวีก็อาจจะยัง เฮ้ยมีหน้าข้างหลังหรือเปล่า
แกดูดิ
กำลังดู เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้เหมือน อืม ปกติแก
ไหนขอดูหน่อย ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ ไปเดียวไว้ ไป ไปไหม ไป โอ๊ยเอาดีๆไปยัง ไปยังผมจะได้บอกเพื่อน ไปยัง ไปแล้วนะ ไปยัง คุณใจเห็นนะ ไม่ให้หรอก เดี๋ยวแม่รับเพื่อนก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาใช่ไหม เดี๋ยวไปย้ายหายก่อนนะทุกคนบ๊ายบายลาก่อนจุ๊บมาจุ๊บเบเบ้
เห็นไหมคะทุกคน เข้ามาแล้วแล้วเราจะเลยเข้าไป เราไม่แล้วบายบายทุกคน